อู้อู้อู้ยอนดูยอนดูอู้ อู้ มาดูตัวอย่างเต็มของเสือภาคแยกสี่เสือจากจักรวาลขุนพันธ์กันครับไป สหมงคลฟิล์ม นี่
เสือย่อมรู้ทางของเสือ
พี่เวียรับบทเป็นเสือฝ้ายนะ
ท่านอยากให้ผมรวมเสียง
คุณนี่เริ่มคิดอย่างนักการเมืองแล้วนะรู้ตัวไหม
นักการเมืองกับโจรนี่คิดเหมือนกันเหรอครับท่าน
อุ้ยมีพี่ท็อปด้วย อันนี้ เสือใบกับเสือมเหสวนสู้กันนะ นี่เสือดำอยู่ในคุกอ่ะฮะ
มึงคิดว่ากูไม่รู้เหรอ ว่ามึงข้ามมาปล้นในเขตของกู
หนังแม่งอย่างเท่อะ
แต่ผมก็รู้นะว่าการหักหลังกันเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติสำหรับเรื่องการเมืองและการปกครอง
แทรกการเมืองเหมือนเดิมแหละหนังของพี่โขม
พี่กำลังเลือกข้างผิดอยู่
พี่ทำทุกอย่างได้เพื่ออำนาจ
อู้อู้อู้ยอนดูยอนดูอู้ อย่างเท่ กระสุนคดนะใช่ไหม
เป็นหมาก็ต้องอยู่ส่วนหมา คอยรับใช้นาย
เฮ้ยบทของพี่ท็อปน่าสนใจว่ะเรื่องเนี้ย นะฮะ โอ้แม่งเท่อะ เป็นหนังที่ใช้คำว่าเท่ได้เปลืองจริง
วาโทโนอะมะมะวาวา
เออคาถาเดิม เออฮะ
พวกมึงรู้ใช่ไหม ว่าเหยียบตีนใครอยู่
รุ่นใหญ่ไง โอ้ โอเค เสือคือแม่งไม่สุดอะอยากดูอีกอะคือฉายพรุ่งนี้เลยได้ปะตัวอย่างดูเพลินมากภาคนี้คือก็มีเสือฝ้ายเสือมเหสวนเสือใบแล้วก็เสือดำนะที่เป็นเรื่องราวก่อนที่พวกเขาจะมาปะทะกับขุนพันธ์ในภาคหลักเราก็จะเห็นว่าต่างคนเนี่ยต่างทิศต่างฝ่ายกันหมดเลยแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมาสยบให้กับเสือฝ้ายอยู่ดีแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญเพราะฉากบู๊ฉากสู้และเรื่องราวในหนังน่าจะมีอะไรที่มากกว่านั้นคือสนุกแน่ๆและเสือฝ้ายในวัยหนุ่มที่รับบทโดยพี่เวียก็โคตรจะมีออร่าน่าสนใจว่าก่อนที่เขาจะกลายมาเป็นวายร้ายแบบเต็มตัวถึงกระทั่งกล้าขายพวกพ้องเนี่ยเขาผ่านอะไรมาบ้างรอดูกันได้เลยครับเสือ 23 ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ทุกคนดูตัวอย่างนี้แล้วคิดเห็นยังไงมาคอมเมนต์คุยกันนะ